มีเรื่องมาเตือนใจสำหรับสาวๆต่อไปนี้เนี่ยคือเราต้องสังเกตให้เยอะขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ต้องเป็นคนช่างสังเกต
แล้วก็ระมัดระวังตัวด้วย
เออเพราะว่าสังคมอยู่ยากแล้วนะ เพราะว่าผู้ชายบางคนจิตใจไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ค่ะ อย่างกรณีนี้เนี่ยแอบถ่ายใต้กระโปรงผู้หญิง แต่ว่าน้องเขารู้ทัน ไปชมคลิปกันค่ะ
พี่มีกล้อง ใช่ค่ะ พี่เดินตามหนูมาตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว พี่ถ่ายถ่าย พี่ถ่ายใต้กระโปรงหนู ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มีกล้องใต้ค่ะ พี่จะไปไหน พี่เดินตามหนูมาสองรอบแล้ว ตั้งแต่ตรงนู้น พี่เขามีกล้องที่ที่ที่รองเท้าค่ะ
อืม
คุณผู้ชมคะ เห็นไหม
เออ
น้องผู้หญิงคนนี้เดินตามผู้ชายคนนี้เลยเพราะเธอเห็นเลยว่าผู้ชายคนนี้ที่รองเท้าของเขาเหมือนกับติดกล้อง
ค่ะ
เธอมั่นใจอ่ะ
เออ
แล้วก็ตะโกนเลยนะ ผู้ชายคนนี้พยายามจะเดินหนี เธอไม่ยอมเธอเดินตาม แถมตะโกน
ตาม อืม
สุดท้ายแล้วรปภ.ประจำห้างนี้เนี่ยเขาก็ไปรวบตัวผู้ชายคนนี้เออมาซักถามแต่ผู้ชายคนนี้ก็ปฏิเสธ
เขามีกล้องที่ที่ที่
ค่ะ
รองเท้าค่ะ
ไม่มีไม่มีเออน้องพี่นั่นแหละติดกล้องถ่ายกระโปรงหนู
มีค่ะพี่นั่นนะคะ
เออ ทีนี้ชาวโซเชียลเขาเห็นคลิปนี้คุณผู้ชมคะนี่จังหวะที่หลายคนพลเมืองดีรวมถึงรปภ.จับตัวผู้ชายคนนี้
ที่รองเท้าค่ะพี่
เหมือนค้นตัวนะ
พยายามที่จะค้น
เขา
อืม
ค้นตัว
เดินตามหนูมานานแล้วอะ
เออน้องเขาก็ยืนอธิบายเลยนะตามหนูมานานแล้วเดินตามหนูไปไหนก็ตาม
อืม อืม
ตอนแรกปฏิเสธนะไม่มีไม่มีผมไม่ได้ถ่ายผมไม่ได้ถ่ายเออที่เขาก็ก้มดูที่รองเท้า
ค่ะ
เจอไหม
อ๋อเจอสิ
อ้าว
เจอกล้องหนึ่งกล้องอ่ะติดอยู่ที่รองเท้า
พี่เดิน
มี
เป็นกล้องเล็ก
ตามหนูมาสองรอบแล้ว
จริง ๆ
เออ
ๆอืมชาวเน็ตเขาเห็นปุ๊บเขาบอกโอ้โหน้องคนนี้ชื่นชมเลยนะสติดีมากทำแบบนี้ถูกแล้วเอาให้อายเราไม่เราไม่ต้องอายเราเป็นผู้เสียหายอ่ะ
ตั้งแต่ตรงนู้น
คนทำนี่แหละต้องอาย
ค่ะทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับทางผู้เสียหายน้องเขาก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาไปเดินห้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดฉะเชิงเทรากับพี่สาวเข้าไปที่ร้านแรกผู้ชายคนนี้ก็เดินตามมาไปอีกร้านหนึ่งก็เดินตามอีกก็เลยผิดสังเกต
เขามีกล้องที่ที่ที่ รองเท้าค่ะ
มองไปมองมาเอ๊ะรองเท้าเขาดูแปลกๆนะ
ค่ะ
เหมือนกับติดเลนอะไรไว้อยู่เพราะมีรูระบายก็เลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมือขึ้นมาถ่ายภาพเอาไว้เป็นคลิปนี่แหละไว้เป็น
มีค่ะพี่นั่นนะคะ ที่รองเท้าค่ะพี่
ค่ะ
หลักฐานค่ะ
พี่ใช่ค่ะ เขาเดินตามหนูมานานแล้วอะ
เจอเป็นรูปภาพค่ะ เป็นรูปภาพที่ถ่ายใต้กระโปรงอะค่ะ
อืมคือมันมีแต่รูปภาพใช่ไหมไม่ได้เป็นคลิปวิดีโอ
คือไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเขามีคลิปวิดีโอเขาไม่ไม่เขาปฏิเสธอะค่ะ จนหนูต้องหาเองในโทรศัพท์เขาอะค่ะ
แล้วก็เจอรูปของคนอื่นบ้างไหมคะ
เจอค่ะ เจอเขาไปถ่ายถ่ายคนอื่นที่ร้านแห่งหนึ่งในในในห้างเหมือนกันค่ะ แต่เป็นวิดีโอนะคะ
ค่ะ
คือเขาเนียนมากเลยนะคะ เนียนมากหมายถึงว่าแบบในรองเท้าอะค่ะ ถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็จะมองไม่เห็นกล้องเลยอะค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบสังเกตคนรอบตัวที่แบบเดินอยู่แบบข้างๆเราเดินรอบๆเราอะค่ะ ว่าเขาแบบมีท่าทีที่เขาอันตรายไหมอะค่ะ
น้องเขาก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ รวมถึงผู้ชายคนนี้ก็ถูกจับกุมค่ะ ค้นตัวเนี่ยนอกจากเจอกล้องแล้วใช่ไหม
ครับ
ในโทรศัพท์มือถือของเขาคุณรู้ไหมไปเจอคลิปภาพ เป็นคลิปวิดีโอของผู้หญิงคนอื่นๆอีกหลายคนเลยทีเดียวนะคะ
อืม
ก็ถูกดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากฝากเตือนผู้หญิงหลายๆคน
โอ้โฮ
เดินตามห้างต้องระแวดระวังหน่อยละกันนะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าจิตใจคนสมัยนี้เขาคิดอะไรอยู่
อืม
ไม่รู้จะถ่ายไปทำไม ภาพก็ไม่ได้ว่าจะสวยงาม
อืม
อืม
เออ
เนี่ย แต่คือน้องทำถูกจริง ๆ นะ ใครมาทำอย่างงี้ ตะโกนให้ดังเลยมีกล้องใช่ไหม
เออ
เราก็มีโทรศัพท์มือถือ
เออ
ถ่ายคลิปกลับเลย
ครับ
นี่แหละเอาแบบนี้เลย
ค่ะ คนที่อายเนี่ยไม่ใช่เราต้องเป็นเขา
อืม อืม
ครับ อย่าไปยอมนะ แล้วคนใกล้ตัวคนรอบข้างเนี่ย อย่างเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือคนอยู่แถวนั้นเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องยื่นมือมาช่วยนะ
นะ
ค่ะ
เพราะบางครั้งถ้าเกิดผู้เสียหายเพียงลำพังคนเดียว
แบบเนี้ย
บางทีเนี่ยมันก็จะทำอะไรได้ไม่มาก ดังนั้น
ค่ะ
เออ
พลเมืองดีมีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก
เผื่อผู้ชายคนนี้กลับมาทำร้ายร่างกายน้องผู้หญิงเลยยุ่งเลยนะ
ครับอืม
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ